สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามทางบ้านดอนชี่ครับมื้อนี้อยู่กับพี่ปั๊มปั๊มนะครับเนาะ
ครับ
พี่ปั๊มนะครับบ้านดอนชี่ตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้พี่ปังเพิ่นสิเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งหนึ่งสาวน้อยๆผสมแล้วพร้อมนะครับแต่ว่าก่อนอื่นบ่าวจูนต้องขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สุคนก่อนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนโดยการดูโฆษณาในคลิปวิดีโอของบ่าวจูนครับเห็นให้บ่าวจูนมีเหียมีแห้งหาเบิงหัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องครับมื้อนี้ หนึ่งแม่สาวน้อยๆ ผสมแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ผสมพอ สี่หกหก จูเนียร์นะครับ
ครับ
ผสมไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นี่
สาม
สามตุลา
ครับ
บังหันนี่ตัวนี้
บ่หันมอนผ่านรอบมอนผ่านรอบเด้
<laughs> เพิ่งผสม ฮะ
บ่ได้ผ่านรอบ
ท่านนี่ผ่านรอบนะครับเพิ่งผสมท้ายสูงประมาณร้อย ร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ
สี่สิบห้าแล้ว
สี่สิบห้าบวก
ครับ
สี่สิบห้าบวกลบพี่น้องแข้งขาสมส่วน งัวนี่เพิ่น ชะโลมน้ำมันไปอยู่บ่
บ่ครับ <laughs>
<laughs> ทั้งเหลี่ยมทั้งเงาพี่น้องขนขนงามแห้งอยากให้พี่น้องเห็นขนจริงๆเพิ่นครับ เหลี่ยมหยาบๆเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดครับ อ่าหลังเปนะครับเป็น อ่ามีเข่าโค้งของกล้ามเนื้อสองชิ้นเนาะครับเนาะ สองสองตอนพี่น้องขวัญอยู่หม่องนั่งทับ อ่าเรื่องกระชับแข้งขาสมส่วนเพิ่นนะครับแดงจนกำพี่น้อง นะเอิกกว้างนะครับเรื่องบักพร้าวใหญ่ขนเพิ่นงามอีหลีเด้อพี่น้องงัวแม่นี่บ่าวจูนบ่ได้บ่ได้ย่องอีหลีครับขนเพิ่นงาม หายากครับงัวแบบนี้เพิ่นเป็นลูกกระทบบ่ครับนี่
ครับ
ลูกกระทบมีเสื้อ บามัน
ครับ
ครับมีเสื้อบามันนำนะครับเปิดราคาไว้ส่ำใดครับ
หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าพัน บาท ราคาห้องนะครับเนาะ
ครับ
ราคาห้องอ่า อำนาจบ้านเฮานี่เปิดแพงขายถูกเด้ อืมต่อต่อได้หลายบ่เนี่ย
ได้หลาย
คือยิ้มจังสั่น <laughs>
<laughs>
เครื่องนะครับอ่าให้พี่น้องเบิ่งเครื่องนม
สี่
นมซีบ่มีติงเนาะครับเนาะ
ครับ
พ่วงหางยาวงาม เพิ่นบ่ได้เห็นพิการหางเด้อพี่น้องเพิ่นมีแห้งบ่เลยหางโค้งซื่อ <laughs> งัวท่านนี่เต็มครับท่านนี่เต็มสาวปานใดนะครับ หกหมื่นห้าพัน บาทติครับ หกหมื่นห้าพัน บาทคือราคาห้องอ่าบัดถ้าพี่น้องสนใจงัวนี่ให้โทรมาหาเบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าหก
ครับ
แปดหนึ่งห้า
ครับ
สามสามศูนย์สอง
ครับ อ่าพี่ปั๊ม
ครับ
พี่ปั๊มนะครับพี่กัดบ้านดอนชี่อ่าตำบลดงบังอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องเดี๋ยวบาจูนจะให้เบิ่งอีกนิดนึงนะครับท้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับแดงแดงจนแดงจนกำพี่น้องแดงแห้งนะครับเรื่องกระชับแข้งขายาวสมส่วนเลยครับผสมพอ อ่า สี่หกหก จูเนียร์ไว้ครับเมื่อวันที่ สาม ตุลาที่ผ่านมานะครับถ้าพี่น้องสนได้สนใจนะครับจึงโทรมาหาพี่ปั๊มเพิ่นได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวจูนก็ต้องขอบคุณพี่ปั๊มเป็นอย่างสูงครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ